ที่นี่เบตง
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 ที่นี่เบตง ที่นี่เบตงครับ
อ๋อแล้วทำไมต้องเบตงอ่ะ
ก่อนที่เราจะนำทุกคนเข้าสู่เนื้อหา เรามาทำความรู้จักเบตงกันคร่าวๆกันก่อนดีกว่า เบตงเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดยะลา ซึ่งอยู่ทางใต้สุดของประเทศไทย ติดกับชายแดนมาเลเซีย เบตงมีภูมิประเทศเป็นภูเขาและมีอากาศหนาวเย็น เมืองนี้มีประชากรหลากหลายเชื้อชาติ และเป็นที่รู้จักจากสถานที่ท่องเที่ยวอย่างอุโมงค์เบตง ตู้ไปรษณีย์ยักษ์ และอาหารพื้นเมืองต่างๆ เช่น ไก่เบตง หมี่เบตง และอื่นๆ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันมากในหมู่นักท่องเที่ยวนั่นเองครับ โดยในวันนี้ทางเราจะพาทุกคนท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ ที่ขึ้นชื่อของที่นี่ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณลิศ
อยู่ที่นราธิวาสนะครับ
ถูกต้องนะครับ โอ้โห อยู่ไหนครับภาษาตอนนี้
นรา
นราอะไร
นราทัก
โดยสถานที่แรกที่พวกเราได้มาเยือนนั้น คือสกายวอล์กอัยเวง ซึ่งเป็นสถานที่ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเบตง โดยเฉพาะในตำบลอัยเวง ซึ่งมีภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูง และมีจุดชมวิวที่สวยงามอย่างมาก การก่อสร้างสกายวอล์กที่นี่นั้น มีจุดมุ่งหมายเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งจากในประเทศและต่างประเทศ ให้มาสัมผัสกับความงดงามของทะเลหมอก และวิวธรรมชาติอันน่าประทับใจของที่นี่นั่นเองครับ
ครับ วันนี้เรามาชมกับนกอินทรีกับนกนางเงือกนะครับ สวยไหมครับ
รีบต้องทำเหมือนนั้นเหมือน
สถานที่ต่อมาที่เราได้ไปเยือนนั้น คือน้ำพุร้อนเบตง ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลตาเนาะแมเราะโดยที่นี่ถูกค้นพบและเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตั้งแต่ปีพ.ศ. 2522 จุดเด่นของน้ำพุร้อนที่นี่คือ มีอุณหภูมิสูงถึง 80 องศาเซลเซียส ซึ่งสามารถต้มไข่ได้ บ่อน้ำพุร้อนนี้เกิดจากกระบวนการทางธรรมชาติ โดยการสะสมความร้อนใต้ดิน และการเกิดปฏิกิริยาเคมีในชั้นหินใต้พื้นดินทำให้น้ำที่อยู่ในชั้นใต้ดินนั้น มีความร้อนสูงและถูกดันขึ้นมาบนผิวดินผ่านรอยแตกของเปลือกโลกนั่นเอง
อันนี้มาสถานที่ที่สองนะครับก็คือ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น บ่อน้ำพุร้อน
บ่อน้ำพุร้อนบ่อน้ำพุร้อน
ครับวันนี้เราก็อยู่กันที่บ่อน้ำพุร้อนนะครับ เรามาดูกันครับว่า ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง เป็นไงครับ ถ้าหลับตาก็คือหลับสบายใช่ไหมครับ ใช่ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
เฮา ต่อเฮาต่อเฮา
สถานที่ที่ 3 อุโมงค์ปิยมิตร ประตูสู่ประวัติศาสตร์เบตง ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจแห่งหนึ่งของภาคใต้ อุโมงค์แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยกลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย หรืออดีตกลุ่มโจรคอมมิวนิสต์ เมื่อปีพ.ศ. 2519 เพื่อใช้เป็นฐานที่มั่นในการต่อสู้ ซึ่งอุโมงค์แห่งนี้ถูกขุดขึ้นมาด้วยแรงงานของคน มีความยาวประมาณ 1 กิโลเมตร ภายในมีห้องต่างๆ มากมาย เช่น ห้องนอน ห้องประชุม ห้องเก็บเสบียง ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเดินสำรวจภายในอุโมงค์ ฟังคำบรรยายจากไกด์ผู้ดูแล เพื่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์ซึมซับและสัมผัสบรรยากาศของอดีตที่นี่นั่นเอง
กรุณาอย่าทิ้งตั๋ว ข้างหน้าจะมีการตรวจขอบคุณครับค่ะ สีนานีสีเช่าขีนาค้างหนึ่งดอล It's man the bar on the tie on the west is the road on shaking on the a lot tank on the west.
สถานที่ที่ 4 สวนดอกไม้เมืองหนาว หรือสวนหมื่นบุปผา สวนแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เน้นการปลูกดอกไม้เมืองหนาวนานาชนิด เช่น กุหลาบ ลิลลี่ และทิวลิป สวนแห่งนี้ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและเกษตรกรรมในพื้นที่เบตง เนื่องจากสภาพภูมิอากาศที่เย็นสบาย เหมาะแก่การเพาะปลูกพืชเมืองหนาว แม้จะอยู่บริเวณใกล้เส้นศูนย์สูตรก็ตาม
สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นนกฮูกที่มีอายุมากกว่า 10,000 ปี ซึ่งตัวนี้นั้นเป็นแหล่งต้นกำเนิดของชานมตราอาว
เดินทางมาถึงสถานที่สุดท้ายกันแล้วนะครับ อย่างตัวเมืองเบตงนั่นเอง ซึ่งที่นี่นั้นมีเอกลักษณ์ด้วยถนนสายหลักที่เป็นระเบียบ อาคารแบบโบราณผสมผสานกับความทันสมัย มีประชากรหลากหลายเชื้อชาติ เช่น ชาวไทยพุทธ ชาวมุสลิม และชาวจีน ทำให้เมืองนี้มีวัฒนธรรมที่หลากหลายและเป็นเอกลักษณ์ โดยสถานที่แนะนำของที่นี่ก็คงจะหนีไม่พ้นตู้ไปรษณีย์ยักษ์ หรืออุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์นั่นเองครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ราชันเข็มเพชรครับ
ตอนนี้ก็อยู่มากี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้ผม อายุ40
เบตงเนี่ยคือผมเห็นว่าหลายๆคนก็รีวิวมาว่าเบตงน่าเที่ยวอย่างนู้นอย่างนี้ก็เลยอยากให้พี่เนี่ยบรรยายว่าทำไมเบตงถึงน่ามาแล้วก็ทำไมเขาถึงโปรโมทกันมาก
เบตงนี่นะ คือผมในส่วนตัวของผม ผมชอบธรรมชาติ ชอบ ผู้คน มีแบ่งปันรอยยิ้ม เป็นคน คือคนเบตงเนี่ยจะมีทั้งคนอิสลามไทยพุทธ ไทยพุทธแล้วก็จีนคือมีหลาย คนที่อยู่ร่วมกัน แล้วก็ส่วนมากก็จะรู้จักกันเป็นคนที่น้ำใจดีนะคนเบตงนี่คืออันดับที่หนึ่งเลยนะ ส่วนเรื่อง ที่น่ามาเที่ยวก็คือบ้านเรามีธรรมชาติ ที่สวยงาม มีผลไม้ ส่วนเรื่อง ที่อยู่ที่กินอะไรก็คือเรียบง่าย คนที่นี่เรียบง่าย แล้วก็ดีที่สุดก็คือบรรยากาศ
มัน
บรรยากาศนี่จะเย็น เย็นร้อน คือ ไม่ร้อนนะครับผมเป็นอากาศที่ค่อนข้างจะเย็น
อ่า
แล้วก็ดูธรรมชาตินี่มันสดชื่นนะครับผมที่หาจากที่ไหนไม่ได้
อ่า อืม
เพราะว่ามันเป็นอากาศที่สดชื่นมากเลยครับผม
ก็เดี๋ยวยังไงก็ขอบคุณพี่ที่สละเวลามาให้ผมสัมภาษณ์ในครั้งนี้ก็เดี๋ยวยังไงก็เราไว้มาเจอกันอีกนะครับก็ขอบคุณพี่ราชันใช่ไหมครับใช่ครับขอบคุณครับ
นะ ราชันครับผม ครับขอบคุณครับ
ทีนี้คุณผู้ชมได้ทราบกันหรือยังครับว่าเบตงนั้นน่าเที่ยวมากแค่ไหน ทำไมเรานั้นถึงควรเที่ยวเบตงสักครั้งหนึ่งในชีวิต ผมแนะนำให้คุณลองมาสัมผัสบรรยากาศที่นี่สักครั้งดูนะครับ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
ทราบชื่ออะไร อันนี้เป็น ถุงไว้คลุมรองเท้านะฮะ ของร่วง เดี๋ยวไม่ใช่
ไม่ใช่ ถ่ายคลิปวันนี้พบเจอนางเงือก
นี่ไง
หลุดมาบนเขา
นางเงือกเบตงนะฮะ
ทำไมเอาไป
ตอนนี้นะครับเราอยู่ระหว่างทางไปที่ ซึ่ง ตรงนี้จะเห็นได้ว่ามีราวตากผ้านะแขวนไว้นะฮะก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขียนว่าตรงไหนว่า เรายังไงทุกคนราวนะฮะ เป็นก้อนก้อนนะฮะ ก็เดี๋ยวเขาคงจะมีวิธีการของเขานะฮะ
ว้าว
โอ้ย